สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด เนาะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า สามตัวก็เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เก้าสองหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า แปดห้าหก เก้าห้าแปด เราไม่ได้ลงไว้เนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือจับสองตัวคู่กันเนาะ หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก หกแปดแปดหก เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าแปดแปดห้า เอาอย่างนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม ตัวรองก็คือ ห้า กับ เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ วันนี้เราลงไว้สี่แนวทางนะคะ ลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจ ลาว วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะ ลงไว้สี่แนวทาง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางสองแนวทางนี้ก็รูดนี่นะ ศูนย์หกห้า นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ คนไหนที่กดให้ก็เอาไปเลยสามตัวตรงๆ คนไหนกดถูกเฉยๆ ไม่กดให้ก็ดูเฉยๆ ก็เอาไปแค่สองตัวบนล่างเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ หมานๆเด้อ ทั้งสี่แนวทาง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ